สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีไม้เหิบ มีทั้งแบบไม้และแบบเลสมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือไม้เหิบไม้สาวหลอกเด้อจ้ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไม้หรือแบบเลสก็สอบถามได้เด้อค่ะมักแบบใดก็เรียกได้ชมได้จ้า สำหรับไม้เหิบก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะบ่ว่าสิเป็นพวงสาว เหล็กใน ไม้ค้อนอัก ใน หลาก็มีสินค้าพร้อมส่งเด้อจ้ะ หรือว่าสิเป็นหวีน้อยหวีใหญ่ ก็มีสินค้าพร้อมส่งคือกันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถาม เพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับสินค้าที่อยู่ในคลิปก็มีสินค้าพร้อมส่งทุกอย่างเด้อค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ